สวัสดีครับคุณผู้ฟังที่น่ารักทุกท่าน กลับมาพบกับพอดแคสต์เล่าเรื่องเมืองไทย กับพวกเราสองคนครับ
และดิฉันค่ะ วันนี้เราจะมาคุยกันถึงเรื่องที่กำลังเป็นกระแสร้อนแรงอยู่ในตอนนี้เลยค่ะ เพราะภาพยนตร์เรื่องคายอ้อกำลังเข้าฉายทำให้หลายคนหันมาสนใจและตั้งคำถามว่า ตกลงแล้วคายอ้อที่ว่าเนี่ยมันคืออะไรกันแน่ และมีพิธีกรรมลี้ลับอะไรซ่อนอยู่เบื้องหลังกันแน่คะ
ใช่แล้วครับคำว่าคายอ้อเนี่ย พอพูดขึ้นมา หลายคนอาจจะนึกถึงของขลัง อาถรรพ์หรือเรื่องลี้ลับใช่ไหมครับ แต่วันนี้เราจะมาเจาะลึกในอีกมุมหนึ่ง ที่เชื่อมโยงกับวิถีชีวิตคนอีสาน และครูบาอาจารย์ด้านศาสตร์ต่างๆ ครับ ตกลงมันคืออะไรกันแน่ล่ะครับ วันนี้เราจะพาไปไขข้อข้องใจแบบหมดเปลือกเลยครับ
นั่นสิคะคำถามแรกเลยที่ดิฉันอยากรู้มากๆ คือ คายอ้อคืออะไร เพราะดูในหนังแล้วมันเหมือนเป็นพิธีกรรมบางอย่างที่ค่อนข้างน่ากลัวเลยนะคะ แล้วมันเกี่ยวข้องอะไรกับการส่งต่อวิชาความรู้ หรือพลังงานบางอย่างด้วยล่ะคะ
อธิบายง่าย ๆ เลยนะครับ คายอ้อในบริบทนี้ไม่ได้หมายถึงวัตถุมงคล หรือเส้นเอ็นของพระภิกษุแบบที่เราเคยเข้าใจนะครับ แต่ในภาพยนตร์และในความเชื่อบางสายเนี่ย คายอ้ออาจจะหมายถึงพิธีกรรม หรือวิชาบางอย่างที่ถูกส่งต่อกันมาในสายครูบาอาจารย์โดยเฉพาะ ในศาสตร์ลี้ลับ หรือศาสตร์ที่ต้องใช้พลังงานพิเศษครับ และในบริบทของการแสดง หรือศิลปะพื้นบ้านบางแขนง มันก็คือพิธีกรรมการส่งมอบวิชาความรู้ หรือของครู จากครูผู้เป็นปรมาจารย์ ไปสู่ลูกศิษย์ที่ได้รับการถ่ายทอดวิชาครับ
ฟังดูน่าขนลุกนะคะ แสดงว่านี่คือพิธีกรรมที่มีความศักดิ์สิทธิ์และน่ากลัวไปพร้อม ๆ กันเลยใช่ไหมคะ แล้วพิธีกรรมคายอ้อเนี่ย มันมีขั้นตอนยังไงบ้างคะ มีที่มาที่ไปยังไงทำไมถึงต้องมีพิธีแบบนี้ด้วยคะ
ถูกต้องเลยครับ ความเชื่อเรื่องคายอ้อในแง่ของพิธีกรรมส่งต่อวิชานี้เนี่ย เป็นเรื่องที่สืบทอดกันมายาวนาน ในสายของศิลปะการแสดงบางแขนงของอีสาน และศาสตร์โบราณอื่น ๆ ครับ เชื่อกันว่าครูบาอาจารย์ผู้เรืองวิชา โดยเฉพาะครูผู้มีพลังวิชาเข้มข้น เมื่อถึงวาระสุดท้ายของชีวิต หรือเมื่อต้องการส่งต่อวิชาให้ลูกศิษย์ที่คู่ควร ก็จะทำพิธีคายอ้อ คือการถ่ายทอดพลัง จิตวิญญาณ หรือของที่อยู่ในตัวครูบาอาจารย์ ไปสู่ลูกศิษย์ผู้รับการถ่ายทอด ซึ่งบางครั้งก็มีลักษณะที่เหนือธรรมชาติ และยากจะอธิบายครับ
โอ้โห แสดงว่านี่คือพิธีที่ศักดิ์สิทธิ์และน่ากลัวไปพร้อม ๆ กันเลยใช่ไหมคะ แล้วพิธีกรรมคายอ้อเนี่ย มันมีลักษณะพิเศษเป็นยังไงบ้างคะ แล้วถ้าทำไม่ถูกวิธีจะเกิดอะไรขึ้นบ้างคะ
มีครับ จากคำบอกเล่าของคนที่อยู่ในแวดวง หรือตำนานที่สืบทอดกันมาเนี่ย พิธีคายอ้อมักจะทำในที่ลับ หรือในสถานที่มีความศักดิ์สิทธิ์ครับ อาจจะมีการเตรียมเครื่องบูชาคาถาอาคม และการทำสมาธิอย่างเข้มข้นจากทั้งครูและศิษย์ครับ บางครั้งเชื่อกันว่าครูบาอาจารย์จะคายสิ่งที่อยู่ในตัวออกมาจริง ๆ อาจจะเป็นลมหายใจที่สัมผัสได้ พลังงานที่พุ่งเข้าสู่ตัวศิษย์หรือแม้แต่บางคนก็เชื่อว่าเป็นเหมือนก้อนวิชาที่ถูกส่งผ่านการสัมผัส หรือการสื่อสารทางจิตครับ และที่สำคัญคือ ถ้าทำไม่ถูกวิธี หรือผู้รับวิชาไม่พร้อม ไม่มีความบริสุทธิ์ใจมากพอ เชื่อกันว่าของหรือวิชานั้นอาจจะย้อนกลับเข้าตัว หรือเกิดอาถรรพ์ที่ทำให้ชีวิตไม่สงบสุขได้เลยครับ บางคนถึงกับเจ็บป่วย หรือเจอเรื่องร้ายตามมา เพราะรับของแรงเกินตัว หรือของนั้นไม่ได้มาด้วยความบริสุทธิ์นั่นเองครับ
น่ากลัวมากๆเลยค่ะ แสดงว่านี่ไม่ใช่แค่การสอนปกติ แต่เป็นการส่งมอบพลังและภาระความรับผิดชอบที่ยิ่งใหญ่เลยใช่ไหมคะ แล้วในวงการศิลปะการแสดงพื้นบ้านคายอ้อมีความสำคัญกับวิชาความรู้ของครูบาอาจารย์ยังไงบ้างคะ
ใช่ครับ การได้รับคายอ้อเนี่ย ถือเป็นสุดยอดของการยอมรับในสายวิชาศิลปะการแสดงบางแขนงเลยครับ มันไม่ใช่แค่ได้เพลง ได้ท่าแดนซ์ แต่คือได้รับของที่ทำให้มีเสน่ห์ มีพลังดึงดูดเวลาแสดง ทำให้คนฟังคนดูหลงใหล เหมือนมีครูบาอาจารย์มาสิงสถิตอยู่ในตัว ทำให้การแสดงมีชีวิตชีวา มีพลัง และหาตัวจับยากครับ คนที่ได้คายอ้อไปก็จะถูกยกย่องว่า ได้รับวิชาครูอย่างแท้จริงครับ
ฟังดูแล้วก็ไม่น่าแปลกใจเลยว่าทำไมภาพยนตร์ถึงนำเรื่องนี้มาสร้าง เพราะมันมีมิติของความลึกลับ พลังงานและความศักดิ์สิทธิ์ที่น่าค้นหามากๆเลยนะคะ แล้วในมุมมองของครูบาอาจารย์เองเนี่ย การจะส่งต่อคายอ้อให้ใครสักคนมันต้องผ่านการพิจารณาอย่างละเอียดถี่ถ้วนใช่ไหมคะ
แน่นอนครับ การส่งต่อคายอ้อเนี่ยไม่ใช่แค่การเลือกคนเก่ง แต่เป็นการเลือกทายาทวิชาที่มีศีลธรรม มีความตั้งใจจริง และมีความพร้อมทั้งกายและใจครับ เพราะครูบาอาจารย์เชื่อว่า ของครูที่มอบให้นั้นจะต้องถูกนำไปใช้ในทางที่ถูกที่ควร เพื่อสืบสานศิลปะ ไม่ใช่เพื่อประโยชน์ส่วนตน หรือในทางที่ผิดศีลธรรม มีการเล่ากันว่า ถ้าส่งผิดคน หรือคนรับมีจิตใจไม่บริสุทธิ์ ของนั้นจะสำแดงฤทธิ์ในทางที่ไม่ดี และอาจนำหายนะมาสู่ทั้งครูและศิษย์ได้ นี่จึงเป็นพิธีกรรมที่ต้องทำด้วยความระมัดระวังสูงสุดครับ
น่าทึ่งมากๆเลยค่ะ ไม่น่าเชื่อว่าเบื้องหลังศาสตร์การแสดงที่สนุกสนาน จะมีมิติของความเชื่อและพิธีกรรมที่ลึกซึ้งและน่าขนลุกซ่อนอยู่มากมายขนาดนี้ ทำให้เรามองเห็นคุณค่าและมนต์ขลังของศิลปะพื้นบ้านในมุมที่ต่างออกไปเลยค่ะ
ใช่ครับ และนี่แหละครับคือเสน่ห์ของคายอ้อ ที่เป็นทั้งพิธีกรรมศักดิ์สิทธิ์ เป็นการส่งต่อพลังงานลี้ลับ และเป็นบททดสอบจิตใจของผู้ที่ต้องการสืบสานวิชาครูในวงการศิลปะพื้นบ้าน ไม่ว่าคุณจะเชื่อในมุมไหน แต่เรื่องราวของคายอ้อ ก็ยังคงเป็นหนึ่งในเรื่องลี้ลับของเมืองไทยที่น่าค้นหาครับ
หวังว่าคุณผู้ฟังทุกท่านจะได้รับความรู้และความเพลิดเพลินจากเรื่องราวที่เรานำมาเล่าในวันนี้ และอาจจะมีแรงบันดาลใจอยากศึกษาเรื่องนี้เพิ่มเติมนะคะ หรือถ้าใครมีประสบการณ์เกี่ยวกับคายอ้อ หรือเรื่องเล่าแปลกๆ ก็อย่าลืมคอมเมนต์มาแบ่งปันให้พวกเราฟังบ้างนะคะ พวกเราอยากรู้มากๆเลยค่ะ
ถ้าคุณชอบพอดแคสต์เล่าเรื่องเมืองไทยที่พาเจาะลึกประเพณี ความเชื่อ และเรื่องลี้ลับแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์และกดแชร์ตอนนี้ให้กับเพื่อนๆของคุณนะครับ
เพื่อที่พวกเขาจะได้ไม่พลาดเรื่องราวดีๆ และเป็นกันเองแบบนี้เช่นกันค่ะ
สำหรับวันนี้พวกเราสองคน
ต้องขอลาไปก่อนนะคะ
แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้า สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ